เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ท่านทั้งหลายเคยสงสัยไหมว่า ทุกอย่างไม่เที่ยงจริงดิ หากเป็นเช่นนั้นจริง แล้วทำไมหนอชีวิตของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันนี้ ยังคงยึดติดกับยอดไลค์ ยอดแชร์ ความสำเร็จชั่วคราว หรือแม้แต่ความสุขเพียงผิวเผินบนโลกโซเชียลมีเดียกันนัก ทำไมเราถึงยังคงทุกข์ใจเมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่เป็นไปตามหวัง หรือรู้สึกอ้างว้างเมื่อความนิยมเสื่อมคลายไป คำถามนี้แลโยมเอ๋ย มันช่างตรงกับสัจธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรงค้นพบ นั่นคืออนิจจัง หรือความไม่เที่ยงแท้ของสรรพสิ่ง ลองพิจารณาดูเถิดโยม ชีวิตของเราในแต่ละวันนั้น มีอะไรบ้างที่คงที่ไม่เปลี่ยนแปลง แม้แต่ลมหายใจที่เราใช้ ยังเข้าแล้วออกไม่เคยหยุดนิ่ง ร่างกายของเราก็เปลี่ยนแปลงไปทุกขณะ จิตใจของเราก็เดี๋ยวสุข เดี๋ยวทุกข์ เดี๋ยวรัก เดี๋ยวชัง สิ่งรอบตัวเราทั้งรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ก็ล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป อาตมาขออุปมาอุปไมยให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ลองนึกถึงการก่อปราสาททรายบนชายหาด โยมใช้เวลา ใช้แรงกาย แรงใจอย่างพิถีพิถัน บรรจงสร้างให้วิจิตรบรรจงที่สุด เมื่อสร้างเสร็จก็รู้สึกภาคภูมิใจ มีความสุขที่ได้เห็นผลงานของตนเอง หากมีใครมาชมเชยยกย่อง โยมก็ยิ่งมีความสุข ยิ่งยึดมั่นถือมั่นในปราสาททรายนั้นว่าเป็นของฉัน สวยงามที่สุด ทว่าโยมก็รู้ดีอยู่แก่ใจว่า ไม่ช้าไม่นาน คลื่นทะเลก็จะซัดพาปราสาททรายนั้นให้พังทลายลงไป เหลือเพียงกองทรายธรรมดา การที่เรารู้สึกเสียดาย เสียใจ หรือไม่พอใจเมื่อปราสาททรายพังทลายลงนั้นนั้น มิใช่เพราะปราสาททรายมันหายไปหรอกโยม แต่เป็นเพราะความยึดมั่นถือมั่นว่ามันเป็นของเรา ว่ามันจะคงอยู่ตลอดไปต่างหาก ยอดไลค์ ความสำเร็จหรือความสุขชั่วคราวบนโลกโซเชียลมีเดีย ก็เปรียบได้ดังปราสาททรายเหล่านี้แหละโยม เมื่อเราได้รับมัน เราก็รู้สึกดี ภาคภูมิใจ แต่สิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ใหม่ ความนิยมชั่วขณะ หรือแม้แต่แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเอง ก็เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ หากเราไปยึดติดมันเป็นแก่นสาร เป็นที่พึ่งแห่งความสุข เมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไป เราก็ย่อมต้องประสบกับความทุกข์ ความผิดหวังอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังที่องค์หลวงพ่อชาสุภัทโท แห่งวัดหนองป่าพง เคยสอนไว้ว่า สิ่งใดที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราของเรา มันก็เป็นทุกข์ ท่านย้ำให้เห็นว่า ตัวการสำคัญที่ทำให้เราเป็นทุกข์มิใช่สิ่งของภายนอก แต่เป็นเพราะจิตของเราไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้นต่างหาก เมื่อเราเข้าใจในความไม่เที่ยง เราก็จะปล่อยวางได้ จิตใจก็จะเบาสบายขึ้น และเช่นเดียวกัน ท่านองค์ดาไลลามะที่ สิบสี่ ก็ได้กล่าวเน้นย้ำสัจธรรมนี้ในอีกมุมหนึ่งว่า The root of suffering is attachment. ความยึดติดคือรากเหง้าของความทุกข์ทั้งปวง ท่านชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ความยึดติดในสิ่งที่ไม่เที่ยง ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความสำเร็จ หรือแม้กระทั่งอัตตาตัวตนของเราเอง ล้วนเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์อย่างแท้จริง การที่เราวิ่งไล่ตามยอดไลค์หรือความสุขบนโลกออนไลน์อย่างไม่รู้จบ ก็คือการที่เรากำลังสร้างความยึดติดให้เกิดขึ้นในใจของเราเองอย่างไม่รู้ตัว ญาติโยมเอ๋ย หากเราพิจารณาเห็นสัจธรรมแห่งความไม่เที่ยงแท้ของทุกสรรพสิ่งด้วยสติปัญญาของเรา เราก็จะเริ่มเข้าใจว่า ไม่ควรไปผูกจิตยึดติดกับสิ่งภายนอกที่ล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัย สิ่งที่เกิดขึ้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา เราควรใช้สิ่งเหล่านี้อย่างรู้เท่าทัน ใช้มันเพื่อประโยชน์เท่าที่จำเป็น แต่ไม่ควรให้มันมาครอบงำจิตใจของเรา เปลี่ยนจากการแสวงหาความสุขจากสิ่งภายนอกที่ผันแปรไม่หยุดนิ่ง มาเป็นการค้นหาความสุขและความสงบภายในใจของเราเอง อันเป็นความสุขที่ไม่ต้องขึ้นอยู่กับยอดไลค์หรือคำชมเชยจากผู้ใด ขอให้ทุกท่านจงเจริญด้วยสติปัญญา มีดวงตาเห็นธรรม แจ่มแจ้งในสัจธรรมแห่งความไม่เที่ยง และผลจากความยึดมั่นถือมั่นในสรรพสิ่งทั้งปวง เพื่อความสุขสงบในชีวิตทุกเมื่อเทอญ ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งใกล้เมืองสาวัตถี ในครั้งพุทธกาลโน้น มีชายหนุ่มผู้หนึ่ง นามว่าวิมล อายุราว ยี่สิบแปด ปี เขามีอาชีพเป็นช่างแกะสลักไม้ฝีมือดีเยี่ยม เขาใช้ชีวิตอยู่ในเรือนไม้เล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมทางเข้าหมู่บ้าน แต่ละวันวิมลจะใช้เวลาทั้งหมดไปกับการรังสรรค์งานศิลปะจากเนื้อไม้ ไม่ว่าจะเป็นรูปเคารพเทวดา รูปสัตว์ป่า หรือแม้กระทั่งฉากธรรมชาติที่วิจิตรบรรจง ฝีมือของเขานั้นหาตัวจับยาก ความสุขที่สุดของวิมลมิใช่อยู่ที่การได้เห็นชิ้นงานเสร็จสมบูรณ์ หากแต่อยู่ที่การได้เห็นผู้คนหยุดยืนชื่นชมงานของเขา ยามใดที่มีพ่อค้านักเดินทางหรือชาวบ้านผ่านมาแล้วหยุดพิจารณาผลงานของเขาด้วยแววตาชื่นชมเปล่งเสียงสรรเสริญว่าโอ้โหช่างวิมลท่านช่างมีฝีมือเยี่ยมยอดแท้เสียงเหล่านั้นเปรียบดั่งน้ำทิพย์ชโลมใจทำให้เขารู้สึกมีคุณค่าได้รับการยอมรับ ยิ่งมีคนชื่นชมมากเท่าไหร่หัวใจของเขาก็ยิ่งพองโตรู้สึกว่าตนเองประสบความสำเร็จมากเท่านั้น เขาจะเฝ้ารอคอยคำชมเหล่านั้นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันชิ้นงานไหนได้รับคำชมมากวิมลก็จะภูมิใจเป็นพิเศษ วันหนึ่งวิมลได้สร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอกเป็นรูปแกะสลักพระโพธิสัตว์ที่มีความงดงามและละเอียดอ่อนอย่างยิ่งเขานำไปตั้งแสดงไว้หน้าร้านหวังให้ผู้คนได้ชื่นชมอย่างเต็มที่และก็เป็นไปตามที่เขาคาดมีผู้คนมากมายแวะเวียนมาดูบ้างก็กล่าวชมเชยไม่ขาดปากบ้างก็ถึงกับเสนอขอซื้อไปตั้งบูชา วิมลปลื้มปีติเป็นล้นพ้นเขาคิดว่านี่คือจุดสูงสุดในอาชีพของเขาแล้วแต่แล้วเพียงไม่กี่วันต่อมาข่าวคราวของคณะนักแสดงเร่ร่อนจากต่างเมืองก็มาถึงหมู่บ้านด้วยการแสดงที่แปลกใหม่และน่าตื่นตาตื่นใจผู้คนทั้งหมู่บ้านต่างพากันไปมุงดูให้ความสนใจกับคณะนักแสดงเหล่านั้นจนแทบจะไม่มีใครแวะเวียนมาที่ร้านของวิมลอีกเลย วิมลนั่งมองรูปแกะสลักพระโพธิสัตว์ที่เคยได้รับคำชื่นชมอย่างล้นหลามบัดนี้มันยังคงตั้งอยู่ที่เดิมงดงามเหมือนเดิมแต่กลับเงียบเหงาไร้ซึ่งสายตาชื่นชมไร้ซึ่งคำสรรเสริญหัวใจของวิมลรู้สึกห่อเหี่ยวอ้างว้างเขารู้สึกเหมือนความสุขที่เคยมีมันหายไปไหนก็ไม่รู้ความพยายามของเขามันไร้ความหมายแล้วหรือ ในขณะที่วิมลกำลังจมอยู่กับความเศร้า ท่านธุดงคภิกษุรูปหนึ่งซึ่งกำลังเดินทางผ่านมาได้หยุดยืนมองดู ท่านเมตตาถามขึ้นว่าวิมลเอ๋ยเหตุใดเจ้าจึงดูหม่นหมองนักเล่างานแกะสลักของเจ้าก็ยังคงงดงามอยู่มิใช่หรือ วิมลจึงเล่าเรื่องความทุกข์ใจของตนให้ท่านฟัง พระภิกษุท่านยิ้มอย่างอ่อนโยนแล้วกล่าวว่าวิมลเอ๋ยความสุขที่เกิดจากการสรรเสริญเยินยอหรือความสุขที่ผูกติดอยู่กับสายตาของผู้อื่นนั้นล้วนเป็นของไม่เที่ยงแท้มันเปรียบได้กับลมที่พัดมาแล้วก็พัดผ่านไปหรือเงาที่เคลื่อนคล้อยตามแสงเมื่อแสงเปลี่ยนเงาก็หายไปศิลปะของเจ้างดงามด้วยตัวของมันเองหาได้ต้องพึ่งพาสรรเสริญจากภายนอกไม่ จงแกะสลักด้วยใจที่บริสุทธิ์ด้วยความรักในงานนั้นเองเถิดความสุขที่แท้จริงหาได้จากภายในมิใช่จากเสียงปรบมือชั่วคราวที่แปลเปลี่ยนไป เมื่อได้ฟังดังนั้น วิมลก็พลันเหมือนตาสว่าง เขาเข้าใจในสัจธรรมที่ว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง ไม่ใช่แค่สิ่งของภายนอก แต่รวมถึงความรู้สึกยินดี ความสุขที่เกิดจากการยอมรับจากผู้อื่นด้วย หลังจากวันนั้น วิมลยังคงแกะสลักไม้ต่อไป แต่เขาแกะสลักด้วยความสุขที่เกิดจากการได้สร้างสรรค์ ได้เห็นความงดงามปรากฏขึ้นจากมือของตนเอง โดยไม่ต้องรอคอยคำชื่นชมจากใครอีกแล้ว ความสุขของเขากลับมั่นคงและสงบเย็นยิ่งกว่าที่เคยเป็นมา เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย คำถามที่ว่าทุกอย่างไม่เที่ยงจริงดิ ทำไมเราถึงยังยึดติดกับยอดไลค์ความสำเร็จ หรือแม้แต่ความสุขชั่วคราวบนโซเชียลกันจัง เป็นคำถามที่ลึกซึ้งและน่าพิจารณาอย่างยิ่งในยุคปัจจุบัน เพราะสะท้อนให้เห็นถึงธรรมชาติของจิตที่ยังคงแสวงหาและยึดมั่นในสิ่งที่ไม่จีรัง อาตมาจะอธิบายการทำงานของจิตเป็นสามขั้นตอนง่ายๆ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง และควรปฏิบัติอย่างไร ขั้นตอนที่หนึ่ง ผัสสะและเวทนา เมื่อเราเปิดดูโซเชียลมีเดีย ตาเราย่อมเห็นรูป หูได้ยินเสียง มือได้สัมผัสจอ เหล่านี้คือผัสสะ คือการกระทบกันระหว่างอายตนะภายในกับอายตนะภายนอก เมื่อผัสสะเกิดขึ้น จิตก็จะปรุงแต่งเวทนา คือความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นสุข ทุกข์ หรือไม่สุขไม่ทุกข์ ตัวอย่างเช่น เมื่อเราเห็นรูปที่ถูกใจ ข้อความที่ชื่นชม หรือยอดไลค์ที่พุ่งขึ้น ใจก็เกิดสุขเวทนา ความรู้สึกยินดีพอใจ เมื่อเห็นสิ่งที่ขัดใจหรือไม่เป็นไปตามที่หวัง ก็เกิดทุกขเวทนา ความรู้สึกไม่พอใจ อึดอัด ขั้นตอนที่สอง ตัณหาและอุปาทาน หากเราขาดสติที่จะรู้เท่าทันเวทนาที่เกิดขึ้นนั้น โดยเฉพาะสุขเวทนา ก็จะถูกต่อยอดด้วยตัณหา คือความอยาก ความทะยานอยากที่จะให้ความสุขนั้นคงอยู่ อยากได้ยอดไลค์เพิ่มอีก อยากให้คนมาชื่นชมอีก เมื่อตัณหาเกิดขึ้น ก็ตามมาด้วยอุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่น เราเริ่มยึดติดว่า ยอดไลค์นี้คือความสำเร็จของฉัน ความสุขนี้เป็นของฉัน หรือตัวตนของฉันต้องรับคำชื่นชมเช่นนี้ การยึดมั่นนี่เองที่ทำให้เราผูกติดคุณค่าของตนเองไว้กับสิ่งภายนอกที่ไม่แน่นอน ขั้นตอนที่สาม ความทุกข์และการปฏิบัติ เมื่อเรายึดติดกับสิ่งที่ไม่เที่ยง ผลลัพธ์ย่อมนำไปสู่ความทุกข์ เมื่อยอดไลค์ไม่เป็นตามหวัง โพสต์ไม่ได้รับความสนใจอย่างที่คาดหวัง หรือความสุขชั่วคราวบนโซเชียลจางหายไป เราก็จะเกิดความผิดหวัง น้อยใจ หรือแม้กระทั่งความทุกข์ใจ เพราะเราได้นำใจไปผูกไว้กับสิ่งที่ไม่มั่นคง ทางออกคือการฝึกปฏิบัติ ซึ่งมีอยู่สองประการหลักๆ ประการแรก เจริญสติ ให้รู้เท่าทันจิต เมื่อเห็นยอดไลค์ เมื่อมีคนชื่นชม ให้รู้ว่านี่คือสุขเวทนาที่เกิดขึ้นหนอ สังเกตมันไม่ต้องรีบไปวิ่งตามหรือผลักไส เมื่อเจอคำวิจารณ์หรือยอดไลค์น้อย ก็ให้รู้ว่านี่คือทุกขเวทนาหนอ รับรู้แต่ไม่ปรุงแต่งต่อ ประการที่สอง เจริญปัญญา ใช้ปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริงว่า สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงแท้ อนิจจัง ยอดไลค์มีขึ้นมีลง ความสำเร็จมีวันสิ้นสุด เมื่อยึดติดก็เป็นทุกข์ ทุกขัง และไม่ใช่ตัวตนของเราอย่างแท้จริง อนัตตา มันเป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราวเท่านั้น เปรียบเหมือนเรากำลังมองดูสายน้ำที่ไหลผ่านไป น้ำนั้นไม่เคยหยุดนิ่ง ไม่เคยยึดติดกับก้อนหินริมฝั่ง หรือใบไม้ที่ลอยมา หากเราพยายามจะคว้าจับสายน้ำไว้ มันก็จะไหลผ่านมือเราไป และเหลือไว้เพียงความว่างเปล่า การยึดติดกับยอดไลค์หรือความสุขชั่วคราวก็เฉกเช่นเดียวกัน เมื่อเราพยายามจะยึดไว้ ยิ่งยึดก็ยิ่งทุกข์ เมื่อเราเห็นความจริงเช่นนี้ จิตก็จะคลายความยึดมั่นถือมั่นลงได้ ไม่ว่าสิ่งต่างๆจะเกิดขึ้น ตั้งอยู่ หรือดับไป เราก็สามารถวางใจเป็นกลางได้ และดำเนินชีวิตด้วยความสงบเย็น อาตมาขออำนวยพรให้ญาติโยมทั้งหลายเจริญด้วยสติปัญญา เห็นแจ้งในความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง และสามารถวางใจในสิ่งที่ไม่จีรังได้อย่างสงบเย็นเทอญ หากญาติโยมท่านใดสนใจศึกษาธรรมะเพิ่มเติม ก็ขอเชิญติดต่อช่องลิงเฝ้าวัด เพื่อเป็นกำลังใจในการเผยแพร่พระธรรมต่อไป